สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ด กับมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันหยุดกับเมนูง่ายๆของวันเองนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามให้กำลังใจ วันและพี่ๆทีมงานช่องมาดามบ้านนานะคะ เปิดช่องนี้ขึ้นมารวบรวมสูตรอาหารและวิธีการกินอยู่ง่ายๆของวันเองค่ะ แล้วก็สูตรอาหารของพี่ๆจากเมืองไทยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันหยุดวันก็ยังมีอาการไข้ไม่สบาย <coughs> ไออยู่บ้างนะคะ ก็ ข้าวเช้ากินตอนบ่ายสามจ้าทุกคนค่ะ คือต้องรอให้หิวก่อนเลยถึงจะกินได้ <laughs> ตอนนี้หิวแล้วนะคะ ส่วนเมนูของวันนั้นคุณสามีผู้น่ารักมาก รู้ว่าวันกินปลาแซลมอนรมควัน แล้วเขาไปเจอปลาแซลมอนค่ะ เขาก็เลยซื้อมาฝากวันสามแพ็คเลยพี่น้องเอ้ย คือกินเป็นอาทิตย์อะค่ะกว่าจะหมด เมนูที่จะกินกับปลาแซลมอนรมควันนะคะ ก็จะเป็นซูชิบ้างค่ะ แล้วก็เอามาตำมากินกับส้มตำเสร็จแล้วค่ะพี่ๆน้องๆนี่ค่ะ ไปตำกันค่ะ มาจ้า กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ <laughs> ง่ายมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆ อยู่เมืองนอกเด้อ นี่คือชีวิตเมียฝรั่ง <laughs> นะคะ ของจริง <coughs> ฉุนพริกมากเลยค่ะ มะนาวจ้า โอ้น้ำเยอะมาก โอ้โห เตรียมมาตั้งสามกลีบนะคะ งั้นขอใส่สองพอนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ แตงกวากับแครอทลงไปเลยจ้า ชิมหน่อยค่ะ น่าจะหนักไปทางเปรี้ยวนะคะ อืม คนอะไร ทำอะไรก็อร่อยพี่น้อง ปรุงทีเดียวแซ่บเลยค่ะ ทีนี้ก็ ปลาแซลมอนแซลมอนรมควัน <coughs> จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขาเอาไว้กินกับขนมปังกันค่ะสำหรับฝรั่งนะคะ แต่ว่าเอามากินกับส้มตำค่ะทุกคน นี่ ทีนี้ก็คลุกอย่างเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเราค่ะ มาค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆกันเลยนะคะ วันนี้วันมีแคบหมูของฝรั่งค่ะ ของสวีเดนค่ะ เขาจะขายเฉพาะหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะท้ายฤดูกาลแล้วค่ะ มาค่ะ ทานข้าวกันค่ะ ลุยค่ะพี่ๆน้องๆ หน้าตาคนป่วยก็ไม่อยากให้รับชมกันนะคะ รับชมแต่จานแล้วกันค่ะทุกคนจ๋ามาค่ะ ชิมก่อน ชิมก่อน อืม ข้าวเช้ากินตอนบ่ายสาม ยังไงก็อร่อยค่ะ อืม เขาขายเป็นขนมนะคะ แคบหมูสวีเดน แต่เรามากินกับส้มตำ อืม แซ่บค่ะ ยั่วๆตอนเที่ยงกันนะคะ เนื้อปลาแซลมอนจะเป็นแบบนี้ค่ะ บางๆ ผักเราก็ยังคงเป็นกะหล่ำปลีนะคะ โอ้ยแซ่บมากเลยพี่น้องจ๋า อืม มาค่ะ แซ่บมากค่ะพี่ๆน้องๆ อืม ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ ยั่วน้ำยั่วน้ำลายกันมาจนถึงตอนสุดท้ายเลยนะคะ หมดแล้วค่ะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ